ตอนที่ 1636 หลินเทียนที่ได้ยินเสือขาวถามเช่นนั้น ก็ได้ตอบกลับไปว่า ก่อนอื่นต้องช่วยยกระดับการบ่มเพาะของเจ้าก่อน จากนั้นก็ไปที่ดินแดนนิรันดร์กันเถอะ เพราะถึงอย่างไรจระเข้เบญจธาตุและเสือไทซูก็ยังอยู่ที่นั่น เพราะเดิมทีเขาวางแผนเอาไว้ว่า หลังจากที่ค้นพบเจ้าเสือขาวแล้ว เขาจะกลับไปยังดินแดนนิรันดร์เพื่อตามหาเสี่ยวไทซูและจระเข้เบญจธาตุแต่ด้วยเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทำให้เขาและจระเข้เบญจธาตุถูกส่งตัวมายังดินแดนอาคม และได้พบกับหลิงหยุนโดยบังเอิญ และหากว่าเขาไม่ได้ข้ามมายังดินแดนแห่งนี้ หลิงหยุนอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องอันตราย จากผู้บ่มเพาะของกลุ่มไนชาวในที่แห่งนั้นก็เป็นได้ และหากไม่ได้เป็นเพราะเขาได้เรียกชายชรามายังที่แห่งนี้ อาจจะทำให้เจ้าอาวุธโบราณที่ปลดผนึกตัวเองนั้น อาจจะสร้างความเสียหายมากมายกว่านี้ก็เป็นได้ และด้วยสมบัติบางอย่างที่สามารถยกระดับเจ้าเสือขาว และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะพร้อมไปยังดินแดนนิรันดร์ นี่จะเดินทางสู่ดินแดนนิรันดร์เลยงั้นหรือ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป นี่เจ้าจะเดินทางจากที่แห่งนี้ตรงไปยังดินแดนนิรันดร์เลยงั้นหรือ หลิงหยุนได้แต่รู้สึกประหลาดใจเช่นกัน ใช่แล้ว หลินเทียนได้พยักหน้ารับ ซึ่งในตอนนี้พวกเขาอยู่ในดินแดนอาคม ซึ่งมันมีเขตแดนที่ทรงพลังคอยปิดกั้นพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ ซึ่งไม่ต่างไปจากดินแดนนิรันดร์ ดังนั้นการที่เขาจะเปิดอุโมงค์มิติจากที่แห่งนี้ตรงไปยังดินแดนนิรันดร์นั้น จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างน้อยระดับการบ่มเพาะจะต้องอยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ จึงจะสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่ด้วยการบ่มเพาะของเขาในตอนนี้มันจึงเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เจดีย์ราชันอมตะที่อยู่ในร่างกายของเขา ได้รวบรวมพลังแห่งศรัทธาเอาไว้จำนวนมหาศาล นั่นจึงทำให้เขาสามารถเปิดอุโมงค์มิติจากที่แห่งนี้ ตรงไปยังดินแดนนิรันดร์ได้ในทันที และในตอนนี้เขาได้ค้นหาที่ซ่อนภายในภูเขาแห่งหนึ่ง ก่อนจะวางข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ แล้วหยิบเอาสมบัติรวมถึงหินดารามากมายออกมา ก่อนจะส่งมอบให้กับเสือขาว เพื่อทำการบ่มเพาะและยกระดับพลังของมัน ก่อนอื่นก็ต้องทะลวงเข้าสู่เขตแดนอนันตกาล และจากนั้นก็ทำการหล่อหลอมสมบัติสวรรค์ทั้งหลาย และทะลวงเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริง เขาได้กล่าวกับเสือขาว เพราะว่าในปัจจุบันเขามีสมบัติสวรรค์อยู่2-3 ชิ้น ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้เสือขาวเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงได้ แต่อย่างไรก็ตาม เพราะระดับการบ่มเพาะของเจ้าเสือขาวนั้นต่ำเกินไป หากมันทะลวงเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงในทันที มันจะทำให้รากฐานการบ่มเพาะของมันไม่มั่นคง ดังนั้นเขาจึงให้เสือขาวทะลวงเข้าสู่เขตแดนอนันตกาลก่อน และจากนั้นค่อยหล่อหลอมสมบัติสวรรค์เพื่อเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์แท้จริงในภายหลัง นั่นจึงจะทำให้รากฐานการบ่มเพาะของอีกฝ่ายผ่านมั่นคงขึ้นเล็กน้อย หลังจากนี้เขาและหลิงหยุนจะคอยคุ้มกันให้กับเสือขาว ซึ่งในขณะที่มันเริ่มทำการหล่อหลอมและดูดกลืนสมบัติสวรรค์เหล่านั้น ด้วยวิธีนี้พริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้วกว่า1 เดือน บุ้ม กลิ่นอายปีศาจอันแข็งแกร่งได้ผวยพุ่งออกมาจากสถานที่แห่งนี้ พร้อมกับกลิ่นอายของปีศาจอันทรงพลังที่ปลดปล่อยออกไปรอบทิศทาง และด้วยสมบัติสวรรค์มากมายที่หลินเทียนมอบให้ จึงทำให้เจ้าเสือขาวก้าวเข้าสู่เขตแดนอันตรการได้ภายใน1 เดือน นี่คือระดับอนันตการ มันช่างแตกต่างกับเขตแดนนิรันดร์อมตะอย่างมาก ดวงตาของเสือขาวถึงกับเปล่งประกาย เขตแดนอันตรการนั้นเป็นเหมือนกับขั้นต้นของการบ่มเพาะที่แท้จริง เพราะเมื่อเข้าสู่เขตแดนอันตรการได้แล้ว ก็จะทำให้คนผู้นั้นสัมผัสได้ถึงพลังสวรรค์และโลก ซึ่งด้วยพลังระดับนี้จึงทำให้เสือขาวตื่นเต้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งผ่านไปหลายสิบลมหายใจ ก่อนที่มันจะสงบสติลงได้ ตอนนี้เข้าสู่เขตแดนอันตรการแล้วงั้นหรือ หลิงหยุนได้กล่าวถามหลินเทียนในเวลานี้ หลินเทียนได้พยักหน้า พวกเขาได้พากันออกจากที่ซ่อน ขณะที่เสือขาวก้าวเข้าสู่เขตแดนอันตรการแล้ว ก่อนที่เขาจะหาพื้นที่โล่งกว้าง และบอกให้ทั้งสองถอยห่างออกไป ก่อนที่เขาจะเรียกเจดีย์ราชันอมตะออกมาจากร่างกายของตน ในขณะที่เขาส่งความคิดออกไป พลังศรัทธาก็หลั่งไหลออกมาจากภายในเจดีย์ราชันอมตะในทันที ราวกับเป็นม่านแสงสีขาวที่ปกคลุมท้องฟ้าแห่งนี้เอาไว้ จากนั้นพลังศรัทธาที่ถูกปลดปล่อยออกมาก็หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เสือขาวจะจ้องมองออกไป นี่เจ้าคิดที่จะใช้พลังศรัทธานี้เพื่อเปิดประตูมิติข้ามสู่เขตแดนนิรันดร์จริงๆงั้นหรือ ซึ่งเสือขาวในตอนนี้ได้แต่จ้องมองออกไปยังพลังศรัทธาที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากเจดีย์ราชันอมตะ เพราะมันทราบถึงพลังที่ถูกรวบรวมอยู่ในเจดีย์นี้ดี เพราะมันกับถัวเซียนเซียนได้เดินทางร่วมกันเพื่อเผยแพร่ความเชื่อนี้และรวบรวมพลังศรัทธาเหล่านี้มา นี่พลังศรัทธามีมากมายขนาดนี้เลยงั้นหรือ หลิงหยุนได้แต่ประหลาดใจขณะจ้องมองออกไป หลินเทียนได้พยักหน้ารับพร้อมกับกล่าวขึ้น มันเป็นความพยายามของจิ้งจอกน้อยและเจ้าเสือขาวนี่ในตลอดหลายร้อยปี หลังจากที่พลังศรัทธาถูกปลดปล่อยออกมาราวกับเป็นห้วงมหาสมุทร หลินเทียนก็ได้ทำการหลอมรวมพลังศรัทธาทั้งหมด บีบอัดไว้ที่ปลายกำปั้นขวาของเขา ซึ่งขั้นตอนนี้กินเวลาหลายสิบลมหายใจ ก่อนที่กำปั้นขวาของหลินเทียนจะปลดปล่อยประกายแสงสว่างเจิดจ้าออกมา ก่อนที่เขาจะหลับตาลง พร้อมกับพลังสัจธรรมที่พวยพุ่งออกมา ก่อนจะสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของเขตแดนนิรันดร์ หลังจากนั้นไม่นาน เขาพลันลืมตาขึ้น ก่อนจะชกหมัดขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยตรง บุ้ม เสียงดังสนั่นพลันดังขึ้น พร้อมกับอุโมงค์มิติบนท้องฟ้าที่ถูกเปิดออก ก่อนจะมีพลังเทวะและพลังนิรันดร์มากมาย พังผุออกมาจากภายในอุโมงค์มิตินั้น ซึ่งมันมีความเข้มข้นกว่าดินแดนอาคมนี้หลายสิบเท่า เมื่อหลิงหยุนและเสือขาวสัมผัสได้ถึงพลังนี้ พวกเขาก็พลันรู้สึกตกตะลึงอย่างมาก นี่คือพลังของดินแดนในตำนานอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้พยักหน้ารับ ก่อนที่เขาจะเรียกเจดีย์ราชันอมตะกลับมา ไป ด้วยคำพูดของเขา เขาได้ใช้คลื่นพลังสีทอง ปกคลุมร่างของหลิงหยุนและเสือขาวเอาไว้ ก่อนจะก้าวตรงเข้าไปในอุโมงค์มิตินั้นโดยตรง ในชั่วพริบตา พวกเขาก็เดินทางผ่านดินแดนแห่งนี้ จากนั้นเพียงชั่วพริบตา มิติแห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลง ก่อนที่พวกเขาจะก้าวเข้าสู่ความมืดอันไร้ขอบเขต และหลังจากนั้นไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่แสงสว่างจะค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ก่อนจะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังอันหนาแน่นที่อยู่รอบตัวของพวกเขา นั่นจึงทำให้หลิงหยุนและเสือขาวได้แต่ตัวสั่นสะท้านอย่างพร้อมเพรียง และเมื่อมองออกไปรอบๆ ขณะก้าวเดินออกมาจากอุโมงค์มิติแห่งนั้น ในเวลานี้พวกเขายืนอยู่เหนือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ พร้อมกับอากาศที่ม้วนความชื้นเข้าหา พร้อมกับพลังฉีและพลังเทวะที่หนาแน่น ซึ่งสัมผัสได้จากรอบตัว และเมื่อมองไกลออกไป ก็จะเห็นพื้นดินที่มีภูเขาตั้งตระหง่าน ที่นี่คือดินแดนนิรันดร์อย่างนั้นหรือ เสือขาวและหลิงหยุนได้มองสำรวจออกไปโดยรอบ ใช่แล้วล่ะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น พอคลื่นพลังในดินแดนแห่งนี้แตกต่างจากโลกอื่นเป็นอย่างมาก และนี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเดินทางมายังดินแดนนิรันดร์ แม้ว่าตำแหน่งที่เขาปรากฏตัวในเวลานี้ เขาจะไม่เคยมาก่อนก็ตาม และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดเส้นทางเข้าสู่ดินแดนนิรันดร์ด้วยตัวเอง แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็แน่ใจว่าที่นี่คือดินแดนนิรันดร์อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น เขาเองก็สัมผัสได้ถึงพื้นที่แห่งนี้ ก่อนจะทำการเปิดอุโมงค์มิติ ซึ่งเขาก็สัมผัสได้ว่ามันไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ ซึ่งนั่นก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าที่นี่คือดินแดนนิรันดร์อย่างแน่นอน หรือว่าที่นี่จะเป็นที่ตั้งของมหาสมุทรอันไม่สิ้นสุดของดินแดนนิรันดร์กัน เขาได้พึมพำกับตัวเอง เมื่อเขาเข้าสู่ดินแดนนิรันดร์แห่งนี้เป็นครั้งแรก เขาได้อ่านจากตำราโบราณมากมาย เพราะในดินแดนแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เมืองขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนเท่านั้น แต่ยังมีมหาสมุทรและมหาทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ในเวลานี้พวกเขาปรากฏตัวขึ้นภายในดินแดนนิรันดร์ และเมื่อมองออกไปรอบๆ ก็ปรากฏเป็นมหาสมุทรที่ไม่มีสิ้นสุด ซึ่งมีเกาะใหญ่อยู่ห่างออกไป และที่นี่ก็ควรจะเป็นมหาสมุทรอันไร้ขอบเขตของดินแดนแห่งนี้ บุ้ม ทันใดนั้นคลื่นพลังผันผวนที่แข็งแกร่งก็ถูกส่งออกมาจากหมู่เกาะหนึ่งซึ่งอยู่ออกไปไม่ไกล พร้อมกับพลังสัจธรรมอันน่าทึ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมา นั่นจึงทำให้หลินเทียนหันมาออกไปยังหมู่เกาะที่อยู่ไม่ไกลนั้น ทางนั้นสินะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์หลายสิบเส้นได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากตำแหน่งชายขอบของหมู่เกาะนั่น และในคลื่นพลังนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงความคุ้นเคย หลิงหยุนเห็นท่าทางแปลกๆของหลินเทียนก็ได้มองออกไปยังเกาะแห่งนั้นที่อยู่ไม่ไกล มีอะไรงั้นหรือ เจ้าสัมผัสได้ถึงอะไร ดวงตาของหลินเทียนประสานเข้ากับแก่นแท้ ก่อนจะฉายประกายแสงประหลาด ก่อนจะก้าวเดินไปยังหมู่เกาะแห่งนั้น นั่นจึงทำให้หลิงหยุนและเสือขาวพลันอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทันที สองคนและหนึ่งสัตว์อสูรมีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ซึ่งหลินเทียนนำหน้าตรงไปยังหมู่เกาะแห่งนั้น เมื่อมองออกไปรอบๆที่ขอบของหมู่เกาะ ก็มีชายหลายสิบคนยืนล้อมรอบเด็กสาวเอาไว้ตรงกลาง ทั้งหมดอยู่ที่ขั้นปลายของนิรันดร์แท้จริง สาวน้อยส่งมอบหญ้านิรันดร์นั้นมาอย่างว่าง่ายซะดีๆ แล้วข้าจะไว้ชีวิตของเจ้า มิฉะนั้นไม่เพียงแต่หญ้านิรันดร์จะถูกแย่งชิง แม้แต่เจ้าเองก็จะ ชายที่เปลือยท่อนบนคนหนึ่ง ได้จ้องมองออกไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยตัณหา ส่วนชายอีก 12 คนที่เหลือ ก็ล้วนแต่เผยรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้า ก่อนจะจ้องมองออกไปยังเด็กสาวผู้นั้น เด็กสาวมีหน้าตาที่สะสวย นางสวมชุดสีเขียว ขณะที่ถือกระบี่ด้วยใบหน้าซีดเซียว พร้อมกับเลือดที่เปื้อนตามตัว ขณะที่กัดฟันจ้องมองไปยังผู้ชายเหล่านั้น หลินเทียนได้จ้องมองไปยังเด็กสาวที่อยู่ในชุดกระโปรงสีเขียว จากสถานที่ไกลออกไป แม้ว่าพวกเขาจะแยกจากกันมาหลายปีแล้ว แม้เด็กสาวจะเปลี่ยนเป็นสาวเต็มตัว และเขาก็จำได้อย่างรวดเร็ว ว่านางคือเย่เย่ผู้สืบทอดสายตรงของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนิกายม่วงจรัสแห่งนั้น ที่เขาเคยเข้าร่วมตอนที่เข้าสู่ดินแดนนิรันดร์และในตอนที่เขาเข้าสู่นิกายม่วงจรัสแห่งนั้น ผู้อาวุโสระดับนิรันดร์ทองคำได้ทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และยังเกือบถูกอีกฝ่ายสังหาร ถ้าไม่ใช่เพราะหนิงเย่เย่ช่วยเขาเอาไว้แล้วก็ พวกเขาคงจะตกตายไปนานแล้ว นั่นจึงทำให้เขาจดจำอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี เจ้าเองก็อย่ากล่าวโทษพวกเรา หลังจากเรื่องในวันนี้ก็แล้วกัน ประกายแห่งตัณหาในแววตาของชายที่เปลือยท่อนบน ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เด็กสาวที่มีน้ำมีนวลอย่างเจ้า คงจะมีรสชาติที่ยอดเยี่ยม หลังจากข้าชิงสมุนไพรนั้นมาแล้วข้าจะทำให้เจ้าได้สัมผัสกับการล่องลอย ฉุบ เสียงกระบี่ดังขัดจังหวะคำพูดของชายคนนั้น หลินเทียนที่เคลื่อนไหวออกไป ได้ส่งคลื่นกระบี่ที่รวดเร็วปานสายฟ้าเข้าใส่ชายคนนั้นในพริบตา ฟุบ เลือดได้สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ก่อนที่ร่างของคนผู้นั้นจะแหลกสลาย พร้อมกับดวงวิญญาณที่สลายหายไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งภาพดังกล่าวทำให้ชายอีก 12 คนที่เหลือ ได้แต่มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างพร้อมเพรียง ใครกัน ใครกล้าลงมือ ชายทั้ง 12 คนทั้งตกใจและโกรธเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทุกคนจะหันมาออกไป อย่างทิศทางที่มาของคลื่นกระบี่สีทองนั้น เด็กสาวในชุดกระโปรงสีเขียว ก็ได้เอียงศีรษะมองออกไปยังทิศทางนั้นเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงได้เห็นหลินเทียนพร้อมกับความตกตะลึง และนั่นก็ทำให้นางทั้งดีใจและตกใจ พี่หลิน